สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ บิวนะคะ
จอยค่ะ เราทุกคนนะคะต่างก็รู้ดีค่ะว่าช่วงโควิดนะคะทำให้หลายๆคนเนี่ยไม่ว่าจะทำธุรกิจของตัวเองหรือว่าทำงานประจำที่มั่นคงนะคะชีวิตเปลี่ยนกันไปเลยนะคะกับ New Normal นะคะที่จะต้อง work from home ทำงานที่บ้าน
ใช่ค่ะ หรือว่าบางคนก็คือ stay home แบบว่าอยู่บ้านเฉยๆแบบไม่มีงานให้ทำเลยด้วยซ้ำนะคะ ซึ่งพวกผลกระทบเนี่ยไม่ต้องพูดกันเยอะค่ะ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยเก็ตอยู่แล้วในระดับประสบการณ์นะคะ ว่าเราเจออะไรกันมาบ้าง
และเมื่อมองหา next ต่อไปที่จะทำยังไงนะคะ เราก็เห็นว่าหลายๆคนเนี่ยกระโดดเข้ามาทำเรื่องของออนไลน์นะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเชื่อว่าเป็นทางรอดแล้วก็สร้างรายได้ได้ในยุคนี้นะคะ ยุคที่แบบพวกเราทุกคนจะต้องช่วยกันหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ ซึ่งจากที่เราสองคนเนี่ยได้คลุกคลีกับมันมานานนะคะ เราก็ตอบได้อย่างเต็มปากเต็มคำเลยค่ะว่าใช่ค่ะ มันช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้จริงๆนะคะ ยังไงยุคนี้สมัยนี้เราก็หนีออนไลน์ไม่พ้นค่ะ แต่เราเนี่ยไม่ว่าสถานการณ์เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เราก็จะไม่ได้ทำแค่บนด่ากล่าวโทษสถานการณ์อะไรกันนะคะ แต่เราเลือกที่จะทำโปรแกรมโรงเรียนออนไลน์สอนหารายได้ออนไลน์ที่โรงเรียนไม่เคยสอนขึ้นมาค่ะ
ซึ่งตลอดเวลาเกือบ2ปีที่ผ่านมานะ ก็มีเพื่อนๆ พี่ๆ หลายคนนะ เข้ามาปรึกษาบิวกับจอยนะ เกี่ยวกับเรื่องของแบบอยากจะเริ่มทำ online marketing นะคะ ซึ่งแบบคือทุกคนน่ะสู้มากพยายามมากนะคะ ที่จะแบบเรียนรู้นะคะ แล้วก็แบบเริ่มทำสิ่งใหม่ๆ ที่ไม่เคยทำจากที่ไม่เคยทำออนไลน์เลยก็ลองทำดูนะคะ ซึ่งเราเห็นถึงความพยายามอันนี้มากๆ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่อีกอย่างที่เราเจอนะ คือทุกคนเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่รู้หรือว่าไม่มีเป้าหมายในการลงมือทำนะคะ แต่ว่าเขายังทำไม่ได้นะคะ คือทุกวันนี้เราสามารถหาข้อมูลเกี่ยวกับการทำเรื่องการตลาดออนไลน์ได้นะ ในอินเทอร์เน็ตเต็มไปหมดเลย แค่ Google เนี่ยก็ขึ้นมาแบบเพียบเลยนะคะ แต่มันก็ยังทำไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละ
ใช่ค่ะ ซึ่งแบบไม่ใช่ว่าพวกเขาโลเทคอายุเยอะไม่มีความสามารถไม่มีของหรือไม่มีความพยายามนะคะ แต่เราสองคนเนี่ยหลังจากที่ฟังกันมาเยอะๆแล้วนะคะ เรามองเห็นตรงกันอย่างหนึ่งค่ะว่าพวกเขาแค่ขาดโครงสร้างในการเรียนรู้เท่านั้นเองอะค่ะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีระดับทักษะต่างๆกันนะคะ พวกเขาเนี่ยแค่ขาดโครงสร้างระดับที่เหมาะสมกับตัวเองเท่านั้นเองค่ะ อย่างเช่นบางคนนะคะยังไม่รู้ข้อมูลพื้นฐานเลยแต่ไปเรียนระดับ advance แล้วเนี่ย อันนี้คือก็ไม่เหมาะสมแน่นอนนะคะ มันก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกว่ามันยากที่จะเริ่มต้นไปอีกนะคะ คนสู้ชีวิตหลายๆคนนะคะอาจจะยอมแพ้ไปเลยนะคะ โดยที่แบบยังไม่ทันได้ขายของชิ้นแรกในโลกออนไลน์ได้ด้วยซ้ำนะคะจอยกับบิวนะคะ ในฐานะที่ทำงานในวงการการตลาดออนไลน์แบบเต็มตัวนะคะ แล้วเราสองคนเนี่ยก็ทำงานอยู่ที่บ้านกันมาหลายปีแล้วนะคะ เราก็เลยมาจับมือกันค่ะทำโครงการนี้ขึ้นมานะคะ เพราะว่าพวกเราเชื่อว่านะคะ คุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันนี้หรืออนาคตนะคะ ออนไลน์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญช่องทางหนึ่งที่ จะสนับสนุนให้เกิดรายได้ แล้วก็เราสองคนนะคะ ก็อยากบอกให้ทุกคนได้รับรู้ด้วยว่าเราทำยังไงนะ เราถึงอยู่กันมาได้นานขนาดนี้นะคะ จากการพูดคุยระยะเวลาหนึ่งนะคะ เราสองคนเนี่ยร่วมกันเค้นสมองออกแบบโปรแกรมทำยังไงที่จะทำให้รู้เรื่องออนไลน์แบบเข้าใจเข้าถึงง่ายที่สุดและสามารถเอาไปใช้ได้ในชีวิตจริงด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งโรงเรียนออนไลน์เนี่ยเราก็จำลองมาจากโรงเรียนที่เราทุกคนเคยเรียนกันตอนเด็กๆนี่แหละค่ะ ที่เขาจะแบ่งนะคะ เนื้อหาในการสอนให้กับเด็กได้เรียนรู้ไปตามแต่ละช่วงวัยใช่ไหมคะ แต่โรงเรียนออนไลน์ของเราไม่ได้แบ่งผู้เรียนจากอายุ แต่เราจะแบ่งจากทักษะและประสบการณ์ที่มีณวันที่เริ่มเข้าเรียนค่ะเราก็จะแบ่งออกเป็นระดับอนุบาลประถมมัธยมนะคะ แล้วก็จะค่อยๆสอนเนื้อหาและให้ฝึกฝนลงมือทำให้เหมาะกับความรู้แต่ละระดับนะคะ ทุกๆคนก็จะได้เรียนรู้เรื่องการตลาดออนไลน์ในจังหวะของตัวเอง โดยที่ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะตามใครไม่ทัน เพราะเพื่อนๆก็อยู่ในระดับเดียวกันหมดนะคะ
ค่ะ เราเรียนผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ โดยที่เราคำนึงถึงการเอาใจใส่ เรียนช้าๆ ชัดๆ เอาให้เข้าใจ ใช้ภาษาง่ายๆ เพราะเราเป็นคนช่างอธิบายอยู่แล้วค่ะ แล้วเราทั้งสองคนเนี่ยต่างก็มีประสบการณ์ในการให้บริการ ไม่ว่าจะเป็นคนที่สามารถเรียนรู้ได้เร็ว เรียนรู้ได้ช้า หรือจะต้องแบบค่อยๆจับมือทำนะคะเราก็เลยมั่นใจว่าไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นใหญ่วัยกลางคนหรือแม้แต่คนที่แบบสามารถเรียนรู้ได้ช้าไม่รู้เทคโนโลยีอะไรเลยนะคะ ก็สามารถทำออนไลน์ได้ค่ะ
บางคนอาจจะกังวลเนาะว่าแบบไม่เคยทำออนไลน์เลย ไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีเลยนะคะ จะบอกว่าทุกๆวงการเนี่ยมันมีเลเวลหรือว่าระดับความยากง่ายของมันนะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบรู้ทั้งหมดก่อนนะคะ แล้วถึงจะทำมันได้ผลลัพธ์นะคะ ก็เราก็รู้ในระดับที่เราจะต้องใช้งานนะตอนนั้น เราก็ค่อยๆพัฒนาไปตามระดับขั้นนะคะ อย่างที่เห็นนะ รูปภาพนะคะ ที่เราทำเนี่ย โลโก้หรือว่าจะเป็นพวกกราฟิกหรือภาพประกอบแคปชั่นนะคะ ก็ทำจากโปรแกรมแค่ PowerPoint นะคะ หรือ โลโก้เนี่ยเราก็ใช้โปรแกรมออกแบบโลโก้ฟรีนะ ที่คือไม่ต้องเสียเงินเลย แค่มีอีเมลฉบับเดียวก็สามารถทำได้ แม้กระทั่งนะคะวิดีโอที่ทุกๆคนดูอยู่ตอนนี้นะคะ ก็สามารถตัดต่อได้แบบง่ายๆโดยใช้แค่โทรศัพท์มือถือนะคะ หรืออาจจะมีหลายๆโปรแกรมเนาะที่เราจะแบ่งปันให้ในโปรแกรมนี้นะคะ ที่ ไม่ต้องตัดต่อเลยก็สามารถสร้างเป็นวิดีโออัปโหลดขึ้น YouTube ได้เลย คือมันมีวิธีเยอะมากๆค่ะ
ถ้าฟังมาถึงตอนนี้แล้วนะคะ เราก็เชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆต้องมีความสนใจในเรื่องของการตลาดออนไลน์กันมาบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ
จากประสบการณ์ที่ทั้งบิวและพี่จอยนะได้ไปเรียนรู้นะคะ จากคอร์สต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สแบบนั่งสัมมนาหรือว่าเรียนออนไลน์นะคะ ทั้งในและต่างประเทศนะ บอกเลยว่าการที่มี workbook และมีโอกาสได้ขีดเขียนบันทึกทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกับที่ฟังนะคะ มันมีผลต่างกันมากกับการที่ไม่มี workbook นะคะ และเรานะคะก็อยากจะมั่นใจว่า workbook ของเราเนี่ยจะถูกพิมพ์ออกมาตามแบบที่เราตั้งใจไว้จริงๆ เพราะฉะนั้นเราจึงตัดสินใจว่าพวกเราจะเป็นคนจัดพิมพ์ workbook เนาะแล้วก็ส่งให้ทุกคนนะคะถึงบ้านเลย
สนใจเรียนรู้ด้านการตลาดออนไลน์ วางแผนเกษียณอายุด้วยการสร้างรายได้ผ่านช่องทางออนไลน์อย่างยั่งยืนค่ะ
สิ่งที่คุณจะได้รับแน่ๆนะคะ ที่เราตั้งใจจะส่งมอบให้คุณในโปรแกรมโรงเรียนออนไลน์ในระดับอนุบาลนะคะ มีหลักๆอยู่2อย่างนะคะ อย่างแรกค่ะ คือคุณจะต้องมีร้านค้าออนไลน์เป็นของตัวเองหลังเรียนจบนะคะ ส่วนอันที่2ค่ะ คือคุณจะได้คัมภีร์ออนไลน์นะคะ ที่เป็นของคุณเองนะ นั่นก็คือ workbook ค่ะ ที่คุณจะได้ทำนะคะ แล้วก็ค้นหาตัวเองนะคะว่าอะไรที่จะทำให้คุณเนี่ยนำไปสร้างอาชีพออนไลน์ได้อย่างยั่งยืนนะคะ แล้วมันก็จะกลายเป็นคัมภีร์ออนไลน์ของคุณที่จะเก็บไว้ใช้ได้ตลอดค่ะ ซึ่งแต่ละคนนะคัมภีร์เนี้ยเนื้อหาข้างในก็อาจจะต่างกันแล้ว แต่ว่าเราค้นพบอะไรนะคะ ก็จะเป็นคัมภีร์ออนไลน์เฉพาะของคุณเท่านั้นค่ะ แล้ว2สิ่งนี้นะคะก็จะนำมานะคะ ซึ่งรายได้หรือว่าทักษะประสบการณ์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นตามมาอย่างแน่นอนค่ะ เราสองคนนะคะเชื่อมากๆเลยค่ะว่าโครงการที่เรากำลังทำนะคะ จะส่งผลกระทบนะคะ ถึงคุณภาพชีวิตของคนจำนวนมาก ไม่ใช่แค่คุณภาพชีวิตในปัจจุบัน หรือในเวลาวิกฤตแบบตอนนี้นะคะ แต่จะส่งผลไปถึงอนาคตชีวิตในวัยเกษียณหรือหลังเกษียณอายุนะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะสแกน QR code นะคะ หรือกดลิงก์เข้ามาที่ Line แอดค่ะ เพื่อทำการลงทะเบียนได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีตรงไหนที่ไม่เข้าใจหรือว่ามีคำถามอะไรนะคะ สามารถถามบิวกับถามพี่จอยได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะคะ
สุดท้ายนะคะ ขอฝากไว้ว่า ลงทะเบียนวันนี้เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีในวัยเกษียณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ